สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้นะมาอัพเดทกันต่อกับพี่ชายกับรุ่นดวงดีนะฮะหลวงพูดเถิงนะครับนะมารับชมกันครับพี่ชายว่านะชอบถูกใจรายการไหนนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะวันนี้ก็มีมาอัปเดตให้พี่ๆนะครับประมาณ28รายการนะครับนะยี่ถึงเกือบ28รายการพี่นะครับลองเลือกชมดูนะครับพี่นะว่าชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ of of ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่หนึ่งนะครับขอนําเสนอเป็นองค์นี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะฮะต่อโค้ดหัวเสือลงยาจีวนหลังเรียบเบรเซอร์ชุดอัฐบริขารนะครับนี่เลขคนเบอร์มาเลขที่แปดนะครับรายการนี้แบี่งปันให้พี่นะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่2นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงมันปูคุ้ยพื้นลงยากส้มนะครับเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลข5้นะครับเลขโค้ดตัาเบอร์หมายเลข5้ี่รายการนี้แบ่งปันพี่ที่250บาทครับรายการที่2นะครับ รายการที่สาเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงสตินคุ้ยพื้นลงยาแดงครับลงยาจีวรหลังแบบอุดมวลสันนะครับนะรายการนี้เลขแปดด้วยพี่นะเลขรวยนะเลขโคตรเลขแปดเลขรวยพี่ลงยาแดงนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่สามนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะตอโคตรนะมะพร้าะนักกักเงินแท้ลงยาจีวอครับนี่ จะผมแกะให้ดูผิวสวยๆนะครับนี่ฮะรายการที่4ี่นะครับนี่พี่โอ้โหหน้ากากเงินนะฮะนี่เล่นได้พี่จ่ายนะครับรายการนี้ขอที่280บาทพอฮะสองบาทพอครับนะรายการที่4ี่นะครับต่อมารายการที่5ครับรายการที่หรายการนี้เป็นตัดชิดทุบทองโบราณนะครับเลขโค้ดตัร์นะครับหมายเลขสิบห้า Uhm. รายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ขอที่สามร้อยบาทพร้อมกรอบเลยนะครับพิเศษให้นะรายการที่ห้านะครับรายการที่6นะครับรายการที่เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนคุ้ยพื้นนะครับลงยาแดงหน้ากากชุบทองลงยาจีวรนะฮะรายการที่เลขโค้ดตําเบอร์หมายเลขหกนะรายการที่6นะครับขอเปิดเป็นพานพี่พี่นะฮะที่2อรยห้าสิบาทนะครับรายการที่6นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับโอ้โหรายการนี้เนื้อผดานทีโบราณนะครับไม่ตัดปีกนะฮะก้ารอบพี่นะฮะคาถาลูกผู้เธอกันด้านหลังนี่ครับไม่ตัดปีกนะครับเนี่ยอายะอปัญญายุนะครับยะายะอปัญญายะนี่ฮะนี่ฮะรายการนี้เอาไป4ี่ร้อบาทนะครับรายการที่เจครับนะรุ่นดวงดีนะพี่นะดังตั้งแต่ลูกปู่มหาราเลยนะพี่นะสำหรับเอ่อรุ่นดวงดีนะครับ รายการที่8นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผิวลุ้งหลังเรียบต่อโคดนะมะพระธะนะครับติติวอนเกสาลุกปูเถิงเรียมก่อพี่นาะมเลขคนเบอร์มาได้สี่สิบเจ็ดครับนีบ่ฮะรายการนี้นะครับเปิดเปลี่นพี่น้องเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะภูม,มิเกสาวมิติวอนนะพี่นะรายการนี้นะฮะรายการที่แปดนะครับ ตอ่อ ja okay. ouais. มารายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสตินคุ้ยพื้นลงยาจีวรนะครับหลังติดจีวรลุปู่นะครับเลขค้นตัเบอร์มาเลขยี่สิบสี่นะครับน uh ี่ฮะรายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับนี่ฮะรายการที่10นะครับเป็นเนื้อชุบทองโบราณที่น่เลขค้ดตเบอร์มาเลข39นสกครับรายการนี้ลงยาแดงนะครับขอที่280บาทนะครับรายการที่10บครับ นี่ฮะต่อมาฮะรายการที่11ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับคุยพื้นลงยาตรางชาตินะพี่นะเนียขออนุญาตดูเลขโค้ดหน่อยพี่เลขโค้ดอัวเบอร์มาเลขสิบสามนะครับนี่ฮะลงยาต่รงชาติรายการนี้ขอ2 5 0บาทนะครับพี่นะรายการที่11นะครับรายการที่12ครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับโบราณน,นะครับคุยพื้นลงยาแดงฝังเพชรสีแซดนะครับ ลงยาจีวรที่เลขคน่ตังเบอร์หมายเลขสี่ฮะร,รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่สิบสองนี่ครับต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับพี่นี่ฮะโอ้โหรายการที่สามก็สวยนะพี่นะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับซาตินคุ้ยพื้นลงยาแดกนะครับลงยาจีวรหลังปิดทองนะครับนี่หลังปิดยันทองพี่เลขคนตังเบอร์หมายเลขสามสิบห้านี่ฮะรายการนี้ก็ขอที่สองร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่ สิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับนี่รายการนี้พี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับตอกโคดณนะมะพะทะหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรครับเนี่ยเลขคนตั้เบอร์มาเลขสี่จ้าพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ขอที่สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สนะี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับสิบห้าน้องขออนุญาตแกะก่อนนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โหรายการที่สิบห้าเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาหน้ากากชุบเงินลงยาจิววรพี่นี่เลขโคนดจำเปนเป็นเลขสิบห้าครับพี่นะรายการที่สวยจังเลยพี่นะรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบาทพอพี่รายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบหกครับนี่ รายการที่16กนะครับมาเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งหลังเรียบต่อคดณนะชาลิตินะครับน้นด้านหลังเป็นคําสอนของลูกปูเถงนะนี่ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่4 0 0้บาทนะครับรายการที่16กนะครับต่อมารายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับลงยากิวอนหลังแบบอุดมวลสารเลขคดตนบเบอร์มาเลขที่8ิที่รายการนี้ขอที่220บบาทนะครับ รายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบาทนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดพี่รายการนี้นะฮะเนื้อมหาชนวนโบราณคุ้ยพื้นลงยาส้มนะครับฝั่งเพชรนะฮะร,รายการนี้นะครับเลขค้งเบอร์มาเลขสี่สิบสองนะครับรายการนี้ขอเปิดประมาณที่สองร้อยห้าสิบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่19นะรายการที่9กเนื้อทองทิพซาตินคุยพื้นลงยาแดงลงยาทิวอหลังอุดมวลสารนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์มาเลข21ครับรายการนี้ขอที่250บาทนะครับรายการที่19นะครับ ต่อมาฮะรายการที่20นะครับรายการที่2ี่พี่รายการนี้เป็นเนื้อสตะต่อ9้ารอบหน้ากาศนวะนะครับหลังอุดหมุนสารพี่เลขคนตัวเบอร์หมายเลขเบิ้ลครับพี่หมายเลข11นะครับรายการที่ขอที่250บาทนะครับรายการที่20นะครับ <c oughs> ต่อมาครับรายการที่22ครับรายการนี้เป็นเนื้อสตะคุยพื้นลงยาแดงลงยาจีวรหลังเรียบปิดทองนะเลขคนตัวเบอร์หมายเลข38ครับ รายการที่ขอที่2อ0บาทนะพี่นะรายการที <ts> ่ยี่สดนะครับต่อมารายการย2บครับรายการ22ิพี่เนื้อตัดเนื้อตัดชิดชุบแบ็กสามกษัตร์แช่น้ำมันเสืออุ้ยพี่ตัดชิดนะครับตัดชิดสามกษัตริย์ชุบแช่น้ำมันเสือด้วยครับนี่ทีเด็ดเลยพี่นะรายการนี้ขอที่3 5 0หบาทพอพี่นะรายการที่ยี่บนะครับต่อมาฮะรายการที่23บสาครับ รายการยี่สามพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะซาตินคุ้ยพื้นลงยาน้ําเงินนะครับลงยาจีวรครับพี่นี่ครับปิดทองด้านหลังด้วยพี่นะปิดทองยันด้านหลังเลขคนณตเบอร์มายสิบสามรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สามครับต่อมารายการยี่สี่พี่นะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินคุ้ยพื้นลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรหลังอุดหมอนสารเลขค้ตําเบอร์มาเลขยี่สิบหกครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ รายการที่24ฮนะรายการที่25ครับรายการนี้เป็นเนื้อ 3K หรือเรียกว่าสามกัตรนะครับรายการนี้เลขคนอัเบอร์ใหม่ยเลขสิบเนะโอโ้โหเลขเบิ้ลดยพี่นะสิบเอ็หนึ่งหนึพีนะครับลงยาแดงสวยๆนะรายการนี้ขอที่300นะครับรายการนี้ขอที่300บาทพี่นะรายการที่25 ต่อมาครับรายการ26ครับรายการสุดท้ายพี่รายการนี้เนื้อสัตว์วัสดุเลี่ยมกรอบนะครับเลขโคดจำเบอร์มาเลขสิบสองครับรายการนี้ขอที่350บาทน,นะครับรายการนี้ขอที่350บาทน,นะพี่นะนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับหนะ้าสัตว์รุ่นดวงดีนะครับทั้งหมดก็20อ่อ่า 6รละการน,นะครับนะหากชอบถูดใจละกาไหนนะก็สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะครับงานแต่ปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่กท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ